สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมของเรา2กิจกรรม กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมแผ่นนี้ค่ะเด็กๆ วันนี้จะให้เด็กๆ เปรียบเทียบสูง เล็ก ใหญ่นะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างภาพสัตว์จำลองให้เด็กๆดูนะคะ3ตัวรู้จักไหมคะ มีตัวอะไรบ้าง ตัวนี้คือยีราฟ ตัวนี้คือหมี ตัวสุดท้ายก็คือเสือนะคะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆช่วยครูดูหน่อย ตัวไหนสัตว์ตัวไหนสูงที่สุดคะ ยีราฟใช่ไหมคะ เปรียบเทียบได้จากสัตว์ตัวอื่นนี่สูงไม่เท่ายีราฟเลยค่ะ สูงสุดทีนี้มาดูซิสัตว์ตัวไหนเล็กที่สุดเปรียบเทียบเลยค่ะ เอาละค่ะหมีนั่นเองใช่ไหมคะ ตัวเล็กกว่าเสือ ตัวเล็กกว่ายีราฟนะคะ เอาละค่ะ แล้วสัตว์ตัวไหนตัวใหญ่ที่สุด เสือนั่นเองค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆรู้แล้วว่าสูงเป็นยังไง เล็กเป็นยังไง ใหญ่เป็นยังไง ทีนี้มาดูใบงานของเราค่ะ ครูขอเก็บใบงานวันนี้ค่ะ ไม่ยากเลย ให้เด็กๆวงกลมรูปภาพ ตามคำสั่งนะคะ ดูเลยค่ะ เอาละค่ะ ภาพแรก ยีราฟตัวไหนสูงที่สุด เด็กๆก็เปรียบเทียบดูนะคะ เจอแล้วก็วงกลมได้เลยค่ะตัวนี้สูงสุดค่ะ วงกลม ข้อที่2แพนด้าตัวไหนเล็กที่สุดเจอหรือยังคะ ตัวนี้ค่ะ วงกลมเลย สุดท้ายเสือตัวไหนใหญ่ที่สุด เจอหรือยังคะ นี่ไงคะ ตัวนี้ใหญ่สุดเลย วงกลม เมื่อเด็กๆวงกลมเสร็จแล้วก็ระบายสีตกแต่งภาพให้สวยงามเหมือนตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะคุณครูระบายแค่ตัวที่เราเลือกตัวที่เราวงกลมนะคะ หรือเด็กๆอยากจะระบายทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปทำกิจกรรมต่อไปเลย เอาละค่ะ กิจกรรมที่2 หน้าที่ 34 ชุดอัจฉริยภาพ QS เล่มสีแดง เด็กๆคะวันนี้จะมาแนะนำวิธีการปฏิบัติตนต่อผู้ใหญ่ เมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน หรือมีผู้ใหญ่มาหาที่บ้าน เด็กๆคะเวลามีคนมาเยี่ยมที่บ้าน เด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรให้ดู2รูปภาพนี้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อมีผู้ใหญ่มา เราก็ต้องรู้จักการต้อนรับ วิธีการต้อนรับก็คือการไหว้สวัสดี และการจัดหาน้ำเย็นๆมาให้ ใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ภาพไหนเหมาะสมดูเลยค่ะ ภาพข้างบนค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เด็กคนนี้มีผู้ใหญ่มาหาที่บ้าน เขาก็เอาน้ำมาเสิร์ฟค่ะ แบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนข้างล่างเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ฉะนั้นเราจะไม่เลือกภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีผู้ใหญ่มาเยี่ยมที่บ้าน แต่เด็กคนนี้ไม่สนใจเลยค่ะ เอาแต่นั่งเล่นเกมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเลยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆก็ระบายสีเลือกภาพข้างบนให้สวยงาม แค่นี้เองค่ะไม่ยาก เสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพให้ครูดูด้วยนะคะ แล้วเราจะเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ